วันที่ฝนถล่มลงมา เหมือนจะทดสอบหัวใจเรา วันที่น้ำพัดพาทุกสิ่ง จนแทบไม่เหลืออะไรให้คว้า วันที่ฟ้าร้องฟ้าแลบเหมือนโลกทั้งใบสั่นไหว แต่ลมหายใจเรายังอยู่ เพื่อบอกตัวเองว่าพายุแค่ผ่านมา แต่เราจะอยู่ต่อ ฉันเห็นผู้คนยืนบนหลังคา มองน้ำที่สูงขึ้นทุกนาที เห็นแม่อุ้มลูกยังสั่น แต่ยังยิ้มให้เขาไม่กลัว เห็นคนกอดสุนัขไว้แน่น แม้น้ำจะซัดแรงแค่ไหน เห็นครอบครัวจูงมือกันลุยน้ำ เพื่อให้ทุกคนรอดไปด้วยกัน บางคนเสียบ้านทั้งหลัง แต่ไม่เสียหัวใจ บางคนร้องไห้กลางน้ำลึก แต่ยังพูดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป บางคนยืนหนาวกลางฝน แต่ยังยื่นเสื้อให้คนที่เปียกกว่า เพราะในวันที่โลกใจร้าย ความอ่อนโยนของคนยังสว่างกว่าแสงฟ้าแลบ ทุกน้ำตาที่ไหล ไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้ ทุกความสูญเสียคือบทเรียนของความเข้มแข็ง ฝนที่ตกไม่ลืมหยุด และหัวใจเราก็ไม่เคยลืมสู้ จงบอกตัวเองเบาๆ ว่าพายุนี้เราจะผ่านมันได้ เมื่อพายุผ่านไป ฟ้าจะกลับมาสว่าง เมื่อฝนหยุดตก ความหวังก็เริ่มขึ้นใหม่ แม้วันนี้น้ำจะสูงจนกลืนแทบทุกอย่าง แต่หัวใจคนไม่มีวันจมน้ำไปด้วย สู้ต่อไป แม้ถ้าจะไม่มีพื้นให้ยืน ยืนต่อไปแม้ใจจะสั่นเหมือนลมน้ำ เพราะคนที่ไม่ยอมแพ้คือคนที่วันหนึ่งจะได้เห็นแสงใหม่ของตัวเอง ฉันเห็นเรือเล็กพาคนแก่ลุยน้ำ เห็นวัยรุ่นแบกของให้บ้านที่เขาไม่รู้จัก เห็นลุงป้าส่งข้าวจากถุงเดียวให้คนที่หิวกว่า ฉันเห็นน้ำใจไหลแรงกว่าแม่น้ำที่ท่วมเมือง บ้านอาจจม แต่ความหวังไม่เคยจม ตามถนนอาจหาย แต่รอยยิ้มคนไม่เคยหายไป ของรักอาจถูกพัดไปหมด แต่คนที่รักกันยังจับมือกันไม่ปล่อย น้ำจะท่วมได้ทุกที่ แต่ท่วมใจเราไม่ได้ ถ้าใจเรายังเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิม แม้น้ำจะสูงแต่หัวใจเรายิ่งสูงกว่า แม้ฝนจะโหมแต่แสงหวังยังไม่ดับ แม้ชีวิตจะโดนพัดพาไปไกล แต่เรายังมีสิทธิ์เริ่มใหม่อีกครั้ง ล้มได้แต่ต้องลุกร้องไห้ได้แต่ต้องยืนมืดแค่ไหนก็ต้องเดินฝนแรงแค่ไหนใจก็ต้องสว่าง เพราะเมื่อพายุผ่านไปฟ้าจะกลับมาสว่างเสมอ ต่อให้วันนี้คุณเหลือแค่ลมหายใจเดียว ต่อให้บ้านพังของหายความฝันลอยไปกับน้ำ ต่อให้ฟ้าร้องดังกว่าใจคนต่อให้โลกทั้งใบทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวน้ำใจคนไทยจะไม่ทอดทิ้งเธอแม้แต่วินาทีเดียว ฝนตกอีกพันครั้ง เราก็ยังยืนได้ น้ำท่วมอีกหมื่นครั้ง เราก็ยังไม่ยอมจมเพราะคนที่ผ่านพายุมาได้คือคนที่ฟ้าหลังฝนเหลือแค่เข้มแข็งกว่าเดิม เมื่อพายุผ่านไป ฟ้าจะกลับมาสว่าง เมื่อคืนนี้สิ้นสุดเช้าจะกลับมาหาเรา แม้น้ำจะท่วมจนทุกอย่างจมหายแต่หัวใจเราไม่มีวันจม จงสู้ต่อไปตราบใดที่ยังมีลมหายใจจงเชื่อในใจตัวเองแม้ฟ้าจะปิดเสียจนมืดสนิทเพราะท้ายที่สุดแสงที่สว่างที่สุดมาเกิดหลังพายุที่โหดร้ายที่สุดเสมอ พายุแค่ผ่านมา แต่หัวใจของเรายังยืนหยัด แม้โลกทั้งใบจะสั่นไหว ฉันจะสู้ จนถึงวันที่ฟ้ากลับมาสว่าง อีกครั้ง